คุณชอบชุดไหนล่ะครับ
ผมเหรอ
ผมต้องการความคิดเห็นอะ
อืม ผมว่าก็ดูดีทุกชุดเลยนะครับ คุณเนี่ยเป็นคนหล่อ ใส่อะไรก็ขึ้น มันเข้ากับรูปร่างของคุณด้วยครับ แต่ว่าถ้าถามความเห็นของผม ผมว่าชุดนี้ครับ ผมชอบชุดนี้เพราะว่ามันเสริมไหล่คุณ แล้วก็ทรงของชุดเนี่ยมันเข้ากับรูปร่างของคุณอ๋ออีกอย่างข้อดีของร้านนี้เนี่ยมีผ้ากับสีให้เลือกหลากหลาย เราก็แค่แมทช์ชุดของคุณให้เข้ากับชุดของคุณยี่หวา เออนี่คุณฟังผมอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย
ไหนดูสิ ถ้าคุณว่าดีผมก็ว่าดี
คุณลม
ผมบอกแล้วไงว่าผมเชื่อมือคุณ แล้วผมก็เชื่อสายตาคุณด้วย แล้วผมก็ดีใจนะ
ดีใจอะไรเหรอครับ
ที่คุณมองว่าผมหล่อ